สวัสดีครับคุณผู้ชมครับไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์ก็มาพบคุณผู้ชมอีกครั้งครับครั้งนี้เรามาที่โครงการติวรักน้องครับป้องกันเอดส์ครับที่โรงเรียนวัฒโนทัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พรุ่งนี้ครับจะเป็นวันเอดส์โลกครับ ทุกคนจะต้องทราบครับว่าปีนี้นั้น ประชาคมโลกตั้งใจว่าเราจะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจทำทุกวิถีทางครับที่จะทำให้เอดส์หมดไปจากโลกภายในพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดหรืออีกเก้าปีข้างหน้านี่นะครับน้องๆทุกคนจะร่วมแรงร่วมใจกันไหมครับ ร่วมนะครับนะครับเพราะว่าเอดส์นั้นเป็นโรคซึ่งมาเกี่ยวข้องกับสัมพันธภาพทางเพศใช่ไหมครับและมันเกิดปัญหาต่างๆมากมายจนเราต้องมาไขปัญหาลับของน้องๆเนี่ยนะครับและวันนี้ครับคุณผู้ชมก็จะได้รับทราบปัญหาของน้องๆในโรงเรียนหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ครับโรงเรียนวัฒโนทัยพายัพน้องคนแรกที่จะถามคนไหนครับ
อยากถามว่าเราสามารถใช้ถุงพลาสติกหรือว่าลูกโป่งแทนถุงยางอนามัยได้ไหมครับ
ความจริงเรานั่งมองก่อนว่าถุงยางอนามัยก็คือยางธรรมชาติจริงไหมครับยางธรรมชาติซึ่งนำมาทำเป็นรูปถุงแล้วครอบอวัยวะของผู้ชายเอาไว้เพื่อไม่ให้เกิดนะครับการติดเชื้อต่อกันระหว่างชายหญิงหรือเอาเดี๋ยวนี้จะชายชายอะไรก็ว่าไปจริงไหมนะครับแต่การผลิตถุงยางอนามัยนั้นผลิตในกระบวนการซึ่งมีคุณภาพเต็มที่มีการทดสอบการรั่วมีการ ทดสอบความเหนียวยืดหยุ่นอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นกระบวนการในการผลิตแบบนั้นต้องได้รับการควบคุมคุณภาพและต้องได้รับการรับรองโดยองค์การอาหารและยางแต่ละประเทศนะครับ ถุงก๊อบแก๊ปถุงพลาสติกนะครับลูกโป่งใช้แทนไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่า จะให้ดีนะครับนะครับเราก็ รอไว้นะครับที่ที่ถามว่าทำไมเรารอไว้นี่อยากจะบอกน้องๆจริงๆเลยว่าการประชุมล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าพฤติกรรมทางเพศของพวกเราเนี่ยนะครับในคนรุ่นต่อไปยังเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับโอกาสที่เราจะเจอมฤตยูตัวนั้นก็คือ เอช ไอ วี เนี่ยนะครับประมาณหนึ่งในสองของชีวิตนี้เลยครับ น่ากลัวไหม น่ากลัวครับเพราะนั้นจำไว้นะครับน้องๆทุกคนจะมีความสัมพันธ์ใครให้นึกไว้ก่อนว่าไม่ปลอดภัยจนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าปลอดภัยโอเคไหมครับ โอเคครับคนต่อไปครับ
คนที่เป็นทอมนะคะ เวลาใส่สเตรัดนมแล้วจะเกิดมะเร็งหรือไม่ ถ้าไม่จะมีผลอะไรหรือเปล่าคะ
ทอมเดี๋ยวนี้บางทีเขาก็ไม่รักนะครับเขาก็โชว์ๆเหมือนกันเนาะแต่ว่าสำหรับสาวๆบางคนนะครับก็ถ้ายังจำได้ไหมครับน้องๆอีตอนที่หน้าอกมันเริ่มขยายอ่ะใส่เสื้อตัวโค้งๆแล้วเดินงี้อยู่ไม่ให้ใครเห็นนึกออกไหมครับ แต่พอรุ่นเริ่มอายุมากขึ้นคราวนี้โชว์อึมครับ โผล่มาครึ่งหนึ่งจริงไหมแต่เรื่องนะครับเต้านมต้องใช้คำทางการแพทย์ของผู้หญิงนั้น เราจะต้องรู้ว่าในเต้านมผู้หญิงมีอะไรบ้าง จะมีต่อมไขมันจะมีต่อมน้ำนมจะมีท่อน้ำเหลืองจะมีเส้นเลือดแดงจะมีเส้นเลือดดำจะมีเส้นประสาทถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการใส่ยกทรงรัดรัดนั้น นะครับสำหรับผู้หญิงธรรมดาด้วยมันจะทำให้อะไรเกิดขึ้นมันจะทำให้การไหลเวียนของน้ำเหลืองดีไหมไม่ดีการไหลเวียนของเลือดดีไหมไม่ดีแล้วถ้าเกิดมันมีสารแปลกปลอมหรือว่าสิ่งที่เป็นสารเคมีอะไรต่างๆเข้าไปเนี่ยมันไหลไปไม่ดีเนี่ยมันคั่งอยู่แถวนั้นมากๆเข้ามันเป็นมะเร็งง่ายไหมครับนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบและเป็นข้อแนะนำสำหรับน้องๆทุกคนนะครับที่เป็นผู้หญิงนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงรสนิยมแบบไหนนะ ก็คือ กลางคืนเนี่ยเวลานอนไม่ต้องใส่นะครับยกทรงนะครับไม่ต้องครับนี่ขอแนะนำจริงๆไม่ต้องใส่ แล้วเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าชอบใส่ยกทรงนอนกันและนุ่งชุดชั้นในนอนกันนุ่งชุดชั้นในนอนเชื้อราก็เป็นบ่อยใส่ยกทรงการไหลเวียนของเลือดดีไหม ไม่ดีครับและถ้าจะใส่ช่วงกลางวันก็อย่าใส่รัดแน่นมากนะครับถึงแม้ว่ายังไม่มีการวิจัยยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ระวังไว้ก่อนดีกว่าไหมครับ ดีกว่าครับอ้าวคนต่อไปครับ
ผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะฝันเปียกหรือเปล่าคะ
อืม โอ้ เป็นคำถามวิชาการนั่งลงเลยครับดีมากครับ น้องๆเอาน้องๆผู้ชายก่อนนะเธอยกมือตามตามที่ความคิดเห็นไม่มีอะไรน้องผู้ชายคิดว่าผู้หญิงฝันเปียกได้ยกมือสิครับ เออมีพอประปรายเอาลงลงงั้นผู้หญิงทุกคนครับยกมือสิครับใครคิดว่าผู้หญิงฝันเปียกได้ยกมือครับ โอเค โอเคครับเพราะฉะนั้นน้องๆฟังอีกครั้งครับผู้ชายที่เขาเรียกว่าฝันเปียกเพราะอะไร เพราะว่าผู้ชายนั้นการสร้างตัวอสุจินี่สร้างอยู่ตลอดเวลาจริงไหมครับประมาณ เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสี่ วันก็จะครบวงจรเป็นตัวอสุจิออกมามันจะสร้างอยู่ในลูกอัณฑะในลูกอัณฑะนั้นจะมีท่อครับที่จะสร้างขดขดงองอไปยาวประมาณเกือบสิบเมตรเชียวนะ แล้วไอ้ตัวสุดท้ายพอเป็นตัวอสุจิมันก็จะหล่นลงไปท่อท่อเก็บตุ๊บนะครับไปถังเก็บตุ๊บตุ๊บทีนี้ถ้าเกิดมันหล่นไปเรื่อยๆมันมีวันเต็มไหม มีมันก็ต้องเอาออกจริงไหมครับวิธีการจะเอาออกไอ้ต่อมเก็บน้ำอสุจิมันก็ต้องบีบ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ช่วยตัวเองเขาไม่ทำอะไรที่ให้มันออกไปเป็นระยะระยะ มันก็เต็มล้นจริงนะ เพราะฉะนั้นตอนกลางคืนขณะที่เขานอนหลับไปเนี่ยจินตนาการก็จะมาทำงานแทนเพราะมนุษย์นั้นตอนนอนหลับนะครับจิตใจมันจะมาคุมจริงไหมครับจิตใจเขารู้มันกำลังจะเต็มแล้วเขาก็ทำให้ผู้ชายคนนั้นนึกถึงเรื่องที่วาบหวามเรื่องอะไรตอนกลางวันแล้วมันก็บีบปุ๊บออกมาตื่นเช้าขึ้นมากางเกงนอนก็มีอะไรเปียกๆจึงเรียกว่าฝันเปียก ถูกไหมครับทีนี้ถามว่าผู้หญิงเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะจินตนาการเรื่องนี้ไหมถ้าได้รับเรื่องนี้นะครับเราก็ต้องรู้ว่าผู้หญิงก็มีสิทธิ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นผู้หญิงบางครั้งเนี่ยกลางวันอะไรต่างๆไปดูหนังนะครับดูบท love scene ดูอะไรต่างๆในโทรทัศน์มันก็ใจมันก็ตามไปเราเมื่อไหร่มีผู้ชายมากอดเราอย่างนี้มั่งนะมีอะไรอย่างนี้มั่งนะใช่ปะ นะฮะเพราะฉะนั้นบางทีตอนนอนหลับเนี่ยนะครับตอนหลับไปเนี่ยจิตใจมันก็เป็นไงมันก็นึกถึงเรื่องนั้นถูกไหมครับทีนี้เราก็ต้องนั่งรู้ว่าผู้หญิงนั้นเนี่ยมันนึกถึงเรื่องนี้ก็ต้องมีการเตรียมตัวที่จะมีกิจกรรมเรื่องนี้ถูกไหมครับอันนั้นเป็นกระบวนการตามธรรมชาติ ต่อมต่างๆนะครับภายในจุดซ่อนเร้นและส่วนสงวนมันก็จะเริ่มทำหน้าที่ผลิตอะไรออกมาครับผลิตพวกน้ำหล่อลื่นอะไรต่างๆออกมาจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นผู้หญิงถ้าเกิดกลางคืนเกิดการจินตนาการเรื่องนี้ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรแฉะๆนะครับบริเวณจุดซ่อนเร้นเหมือนกันโอเคครับคนต่อไปเลยครับ
การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยการป้องกันส่วนมากเขาจะกินยาคุมใช่ไหมครับ แต่ถ้าผู้ชายกินยาคุมเนี่ยจะเกิดผลดีหรือว่ามีประโยชน์อะไรบ้างครับ
ยาคุมนั้นจะประกอบไปด้วยฮอร์โมนเพศหญิงคือเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนคุณสมบัติก็คือในยาคุมจะมีปริมาณฮอร์โมนเท่าๆกันทั้งเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนนะครับจึงไปยับยั้งการตกไข่นะครับขณะเดียวกันก็ทำให้มูกปากมดลูกข้นตัวอสุจิผ่านไปได้ยาก และก็ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกบางนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดปฏิสนธิก็ฝังได้ยากเขาจึงเรียกว่า three in one ยาคุมกำเนิดจึงป้องกันการตั้งครรภ์ได้ด้วยกรณีนี้แต่สำหรับผู้ชายนั้นโดยปกติธรรมดาผู้ชายจะไม่มีฮอร์โมนเพศหญิงมากเมื่อได้ฮอร์โมนเพศหญิงไปสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอันดับแรกก็คือถ้ามีหนวดหนวดมันจะร่วง นะครับเพราะว่าหนวดนี่คือฮอร์โมนเพศชายนะครับเรื่องต่อไปก็คือผิวผิวมันจะตึงมันจะอะไรต่างๆคือพูดง่ายคือผิวมันจะสวยขึ้น นะครับ และถ้าเกิดกินต่อไปนานๆเสียงมันก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงหวานๆแบบผู้หญิง นะครับ นะครับนั่นก็คือข้อมูลทางวิทยาศาสตร์การแพทย์โอเคครับคนต่อไปเลยครับ
ถ้าผู้ชายนะครับช่วยตัวเองจะมีผลต่อการมีสิวเหรอครับ
ฮอร์โมนเพศชายทำให้ผู้ชายและผู้หญิงเป็นสิวครับสิวเกิดจากฮอร์โมนเพศชายขณะเดียวกันความต้องการทางเพศนั้นมันจะโดนกระตุ้นโดยฮอร์โมนเพศชายเพราะนั้นจึงมีคำพูดเป็นประจำว่าผู้ชายที่สิวมากๆเนี่ยพวกนี้เนี่ยชอบเรื่องเซ็กส์ นะครับซึ่งคำตอบก็อย่างนี้ครับ คำตอบก็คือว่าไม่จริงเสมอไปครับไม่จริงเสมอไปผู้ชายสิวเยอะๆบางคนก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นขณะที่ผู้ชายบางคนหน้าขาวเลยกับเซ็กจัดก็มีนะครับ นะครับเพราะพวกหน้าขาวๆและเซ็กจัดเขาเรียกพวกเซ็กหลบใน นะครับอ่ะทีนี้ผู้ชายซึ่งช่วยตัวเองบางคนก็เป็นคนที่มีความต้องการทางเพศสูงก็เลยเห็นหน้าเป็นสิวเพราะฉะนั้นช่วยตัวเองสิวก็ไม่ลดครับ แล้วการเป็นสิวก็ไม่ได้บ่งบอกเลยว่าคนนั้นจะต้องช่วยตัวเองบ่อยๆนะครับแต่มันก็พบคู่กันได้นะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเลตค่ำคืนนี้ครับคงต้องลาจากไปก่อนนะครับแต่ว่าคงไม่จากไปตลอดไปครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าเราก็มาพบกันอีกแล้วอย่าลืมนะครับเรามีคำมั่นสัญญาว่าพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราทุกคนจะช่วยกันกำจัดโรคร้ายที่ชื่อว่าเอดส์ซึ่งเกิดจากไวรัส เอช ไอ วี ออกไปจากโลกนี้นะครับถ้าเกิดจะฝากสุดท้ายสำหรับน้องๆวัยรุ่นหรือคนที่ยังไม่ได้แต่งงานและยังไม่ได้ตรวจเกี่ยวกับความปลอดภัยจำไว้ครับ no condom no sex ครับ